สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง คลิป การเฮ็ด เตาถ่านครับแบบสมัยโบราณครับ เอิ้นว่าเตาเหยียบหรือเตาผีครับ ก็จะเริ่มต้น แบบนี้ครับ ด้านล่างนี่จะใส่ไม้หมอนครับเฮ็ดเป็นไม้หมอน วางสองข้างครับแล้วก็จะ วาง ตัวเป็นไม้นี่ ยาวมาเลยครับ ยาวไปแล้วก็จะมี ไม้ท่อนน้อยไม้ท่อนใหญ่สลับกันครับแล้วก็จะใส่ไม้น้อยๆครับ กีมเข้าไปเลยครับ เรียกว่ากีมนะครับเอาให้แน่นเปี้ยเลยครับ กว่าจะได้มาเป็น ถ่านครับ เริ่มกันแนวนี้ครับ อันนี้ตาเพิ่นกำลัง เลี้ยงไม้ไปเรื่อยๆครับ ความยาวนี้ตอนนี้อยู่ประมาณ12เมตร ไกลแล้วครับน่าจะ12เมตร12เมตรนี่ได้แล้วครับ ว่าไม้จะเบิดนี่ก็ตกไปประมาณนี่แหละครับ13เมตรนี่แหละ ไม้หมอนเพิ่นก็ ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าไม้ เพิ่นสิเอามาเฮ็ดถ่านนี่เบิดครับ เพิ่นก็จะเริ่มเลี้ยงไปทีละนิดละนิดละนิดครับ เอาจนไม้เข้ากันอย่างดีนะครับเพิ่นก็เร่ง หน้าเร่งหลังซองหน้าซองหลังครับเอาให้แบบ ไฟบ่กระโดดหนีจาก ไม้น้อยไม้ใหญ่ให้มันติดกันเบิดครับ อันนี้เป็นเตาแบบ สมัยโบราณครับ ถึงแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ครับเพิ่นจังเริ่มไปเฮ็ดเตา อบแบบเอาดินโพ่น มาปั้นนะครับเดี๋ยวผม จะไปทำคลิป ให้เบิ่งครับมีอยู่ผู้เฮ็ดหลายคนอยู่ครับ อันนี้ให้เบิ่งเตาแบบสมัยโบราณครับ แล้วเพิ่นก็จะใส่ฟาง คุ้มครับแล้วก็จะเอาดินกบ แล้วก็จะจุดไฟปล่อยมา อีกจักมื้อครับจังสิได้ถมนี่ จังสิได้ใส่ดินถม
วันสองวันก็ อีกสัก2-3 วันพุ่นล่ะ
อีกสัก 2-3 วันแล้วผมสิมาถ่ายคลิปใหม่สิมาถ่ายคลิปตอนเพิ่นเริ่มถมให้เบิ่งครับ จักมื้อตาแล้วถม หรือ
บางทีก็2 วัน
2 วันก็แล้วบ่ครับ แล้วมือถมมือจุดครับมือปล่อยไฟใส่ แล้วผมสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตาเพิ่นว่า ผมสิถ่ายให้เบิ่งจนฮอดเพิ่นควัดถ่านแล้วครับแล้วก็ สิให้เบิ่งพื้นที่นี่เด้อครับว่าหม้องเตาถ่านเพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นขวดถ่านไปแล้วเพิ่นเอาถ่านไปแล้วพื้นที่สิเหลืออยู่ในสภาพแนวใด ผมสิอัปเดตให้เบิ่งปีกายผมเห็นผมก็ยัง ทึ่ง ในความพยายามของเพิ่นครับ หาหม่องบ่พ้อเลยครับว่าหม่องนี้เป็นเตาถ่าน โอ้ เก่งคัก หาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ